Map ขับรถรางสุดว่า เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดู มา เริ่มมาท่านั่งโอ้โหไป อืมอืมอืมซึ่งนั่นโคตรเร็วเลย ดูดิ อืมโคตรเร็ว นี่ขับเร็วสุดอยู่ ดูดิ อืมมุมมองฮึโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือ map นี้คุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นภาพแล้วแหละ ภาพที่ผมเคยเอามาเป็นทำหน้าปกคลิปตั้งแต่ กี่วันแล้ว เดี๋ยวนะ กี่สัปดาห์แล้ว เออช่างมัน ที่ผมไม่รู้ว่าว่ามันมีที่สิ้นสุดไหม ผ่านน้ำแล้วขึ้นไป หมุน โคตรเร็ว อืม อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย รถรางสุดเร็ว ที่โคตรเร็ว รถรางที่เร็วที่สุดในโลก ใช่ โคตรเร็วเลย อืมเงี้ยวไม่หมุนด้วย ว้าว คือคุณผู้ชมอะต่อไปคลิปหน้าผมจะลงสามคลิปที่ผม ไม่ดิสาม map ที่ผมเกลียดก็คือ Blox Fruits แล้วก็มี มีเอ่ออาร์ตี้ทิปแล้วก็ map obby ที่ควายที่สุด หรือคือ obby ที่ยากที่สุด ใช่ อืม เดี๋ยว นี่ผมเอามาลงคลิปเล่นเล่นๆก่อนนะ ใช่ ซึ่งนั่นมันก็โคตรเร็วเลย ดูดิ เร็วจนด่าด่านมันโหลดไม่ทันอ่ะ อือหือโคตรเร็ว อุ้ย โคตรเร็ว เร็วจนโหลดไม่ทัน เร็วจนโหลดไม่ทันเลย คือ คือสิ่งที่ผมงงก็คือล้อรถรางมันไม่หลุดได้ไงที่เร็วขนาดนี้ นั่นดิ ใช่ มันก็จริงอืมถอย ถอย ถอย อืม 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 อืมอู้โอ้เอาเอาเอาเฮ้ย รถ เดี๋ยวมันหลุด รถรางหลุด รถรางหลุดจะมัน แต่อย่างน้อยเราก็ได้ไป ไปได้ต่อ ไปได้ต่อ ไปได้ต่อโคตรตึง รถรางโคตรตึง ไปได้ต่อ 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 รถรางสุดตึงไปได้ต่อ โอ้โห ไปได้ต่อด้วยนะประเด็น ไปได้ต่อเพราะว่ามันเร็วแหกกฎฟิสิกส์ โอ้ยมัวซัวไปหมดแล้วมัวซัวไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้โห มันเล่นอะไรเนี่ย ไปบังคับ โอ้ย พุ่งอย่างเดียว ดูดิมันจะพุ่งไปไหน อืม ไป โอ้โห มันมีแต่วนตรงเนี้ย ดูดิ มันมีแต่วนตรงเนี้ย ปง มีแต่วนตรงนี้ ว้าว แล้วก็หมุน โอ้ย เฮ้ย มันเกือบจะลงรางแล้วนะ เฮ้ย มันลงแล้ว มันลงแล้ว เฮ้ย มันลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย การขับรถรางแบบใหม่ที่ถูกต้อง อย่างอย่างนี้นี่เอง แล้วมันก็หลุด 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 ทำที่ไหนก็ไม่รู้ ไป อืม โอ้ น้ำตกจมน้ำ จมน้ำ ตึกตึกอะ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 ตึก โอ้ย มันยังหมุนอยู่ได้ อืม โอ้โห